Yo motherfucker UTD Songkran Rap Battle เจอกับกูเต้เต้ motherfucker กูพร้อมจะโจรทะยานและบิน eagle กูพ่นคำแสลงอะ round the world กูพ่นคำแสลงว่าคำกูราคาแพงคำมึงไม่เองชนะแม่งโคตรจะจีนแดงโทไอสัตว์เอ้ยคำกูราคาแพงจึงพ่นคำแสลงแล้วก็นะฟรีก็นะโฟร์คำกูตอนนี้มันก็กำลังจะโต มีอำนาจเหนือกว่าพี่โกโลกมึงไม่ต้องมาแรปกลางไม่ต้องมาทำเป็นโชว์โง่คุยแล้วเจอกันอุตรดิตถ์กูมี Rap เป็นกองทัพแล้วกูพร้อมจะพิชิตแชมป์ แชมป์ Rap Battle อุตรดิตถ์กูพร้อมจะพิชิต yo motherfucker แล้วเจอกัน อ่ะตอนนี้กูอยู่เชียงใหม่แล้วนอไซกูมาเรียนที่นี่มหาวิทยาลัยอยู่สันทรายอะแม่โจ้พวกกูน่ะไว้ลาย yeah มาฟักฟรีสไตล์แล้วเจอกันอุตรดิตถ์นะ yeah ก็ใกล้บ้านกูอาศรีสัชนาลัยมึงรู้จักไหมศรีสัชนาลัยที่อยู่สุโขทัยกูพร้อมจะพ่นคำแสลงและพร้อมจะพ่นคำกำเมือง กูคนเหนือกูอู้กำเมืองอ่ะ อ่ะอุตรดิตถ์กับกำเมืองเหมือนกันแล้วเจอกัน yo motherfucker ตอนนี้กูแม่งโคตรสดว่ะ อ่ะมาเจอไอ้เหี้ยแรปกากที่แม่งมันจดว่ะอ่ะไม่ต้องมาทำเป็นจองหอง ไม่ต้องมาทำกล้าพยองเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงให้ตายแบบสยองสยองอ่ะ yo แล้วเจอกันอุตรดิตถ์ yeah.